สวัสดีครับ ผมเอราวัตนะครับ ที่ปรึกษาการขายรถบรรทุกอีซูซุครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา ดูรถนะครับผมisuzu nlr 130 เป็นรถบรรทุกนะครับ ที่ติดตั้งตัวถังเป็นแบบตู้นะครับผมที่เป็นแบบตู้เปียกนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้เรามาดูในส่วนของ ภายในของรถก่อนนะครับ เข้ามาดูเลยนะครับผม รถของเราเนี่ยนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัย power นะครับ แล้วก็จะมี airbag นะครับผม แล้วก็มีเข็มขัดทำงานร่วมกับ airbag นะครับ แบบดึงกลับนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ central lock นะครับผม อันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูฝั่งรถกันครับ ในฝั่งนี้นะครับ ข้างในนี้นะครับ จะมี nameplate นะครับ ผมจะระบุรุ่นรถนะครับ แล้วก็เลขเครื่อง เลขแชสซีนะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็น ในส่วนของกล่องฟิวส์นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ แบตเตอรี่ แล้วก็กล่องเก็บอุปกรณ์นะครับผม แล้วทีนี้เรามาดูตู้กันนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดตู้ ให้ดูนะครับ ว่ามันจะสวยงามขนาดไหน นะครับ ข้างใน ตู้ของเราจะเป็นตู้สแตนเลสนะครับ เป็นพื้นสแตนเลสที่เป็นลอนนะครับผม เพื่อการใช้งานที่ แข็งแรงนะครับ ไม่บุบง่ายนะครับ ผนังก็จะเป็นสแตนเลสเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีไฟนะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดดู ข้างหลังนะครับ เปิดดูข้างหลัง ดูเลย นี่สวยนะครับ นี่ ข้างหลัง สวยนะครับ ประมาณนี้ นี่ก็จะเป็น ถัง น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ 75 ลิตร ก็ตัวนี้ก็จะเป็นไส้กรองอากาศ วิธีทำความสะอาดก็เป่าใช้ลมเป่านะครับ จากด้านในออกด้านนอกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำยาหล่อเย็นนะครับ หมดแค่นี้ครับ